ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตนะ ใส่หูฟังก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเค เรียกว่าอยู่เกมในตำนานฮะ ก็นานมากแล้ว เป็นเกมที่ มีในเรื่องเล่าเล่ามาดีมากเลยนะ แต่ผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตโกงนิดหนึ่ง เพราะว่ามันเล่นยากเกินไปสำหรับเวลานี้ อ่ะ เดี๋ยวเราเออขอ เรื่องเลยกัน เสียงมันดังเกิน มา สามพันปีที่แล้ว ultraman tiga ให้เป็นเรื่องของ ultraman tiga นะ เดี๋ยวเราไปดูนะ เกียรติ มันน่าจะจบประมาณสัก part ที่สามมั้งเพราะว่ามันมีอุลตร้าแมนไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มันมีหลายตัวอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะมีอุลตร้าแมน เอ้ย มันมีสองตัวนี่น่าจะมี ultraman dyna อีกตัวหนึ่ง แต่ว่าในเรื่องไดนามันมาแค่นิดเดียว แต่ทีก้ามันไปถึงในเรื่องดาร์กทีก้าแล้วเอ้ย ไม่ใช่ดาร์กทีก้า ชื่อว่าอะไรวะอีวิลทีก้า อุลตร้าแมน เป็นเกมสมัยก่อนเลยนะ ปึ๊บ พอดีผมชอบเล่นเกมสมัยก่อนนะมันบางเกมก็สนุก ต้องใช้ร่างสีแดง ปึ๊บ อืม ฮึบ ฮึบ หมุนตัวเตะ อืม ขึ้นมา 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 เออ เออ เฮ้อ ก็เปลี่ยนร่างสีฟ้า แต่ร่างนี้มันผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันร่างนี้มันเบามากเลย มันทำให้เล่นแล้วไม่สนุกนะ อืม ดูดิ damage แม่งเข้าเข้าโคตรน้อย กว่าจะตีตายแม่งลำบากใจโคตร เปลี่ยนร่างทีก้าอะไรสักอย่างลืมชื่อมัน เออ จ้าลำแสงไซเบเรียม ไม่รู้ กูมั่วมาจากเรื่องไหนไม่รู้ ฮึบ อย่า โอเค จบไปหนึ่งตัว น่าอยู่ประมาณถึง stage ที่เก้าแปดเก้าแล้วมั้ง ขออภัยด้วยกันนะ มา ไอ้ปึ๊บ อืม ย่อย่อ มาดิ เออ มา มา ได้สูงฟุบฟุบฟุบแค่นี้เองนะ ได้แค่นี้เอง ได้แค่นี้เองนะ ฮะ ฮะ สวัสดีพี่น้องประชาชนใช่ไหม ปึ๊บ เออ มา ไอ้เหี้ยนี่ร่างความเร็วนะ ใช้ร่างปุกใช้ร่างสีน้ำเงินกับร่างสีแดงก็ได้ ต้องใช้ร่างกิเตอร์ทีก้าในการต่อสู้ แล้วก็ใช้ร่างสีแดงในการทำลายทิ้ง อืม สีแดง เนี่ย คือ คือเราจะสู้ความเร็วไม่ได้เลย เพราะว่าร่างนี้มันช้ามาก เนี่ย คือถ้าใช้ร่างปกติสู้ไม่ได้เลย ขออภัยนะฮะ เพื่อนเพื่อนผมมันทักแชท แล้วมันก็ทักแชทมาอีกรอบหนึ่ง เพื่อ เฮ้ย อย่าขัดขวางเวลาอัดคลิปเดี๋ยวเพื่อน ปึ๊บ โอ้ย อืม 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 นี่ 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 อืม เออ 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 สีล่างสีแดง ปิดทางไปตายไปเลย อู้เฟลนิ่งเฟรมยะ เออ ขออภัยเสียงน้องเสียงหลานเสียงแม่ผมด้วยนะครับ ว่ามันเป็นหูฟังที่ ผมยังไม่มีห้องส่วนตัวนะก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ ส่วน <coughs> ไอ้ไอ้ตัวนี้มันต้องใช้ร่างสีแดง เพราะว่ามันเป็นร่างที่เกาะหนามากเลยนะใช้ร่างสีแดงในการต่อสู้มัน ปึ๊บ เอ้ยว้าว ปึ๊บ อืมอืมหน้าทิ่มไปดีน้อง ไหนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บเออ เออ ผมยังผมไม่ได้กลับไปทำ จี ที เอ เหมือนช่องก่อนหรอกว่าผม ผมจะลองดูว่าถ้า มีอะไรความคิดดีๆผมก็จะทำหน่วย เอ็ม ไอ บี เหมือนช่อง วาย ที ดี ช่องที่ผมดูมาผมชอบดูมาก เอ็ม ไอ บี ว่าจะทำเหมือนเขาแหละ แต่ว่าคงไม่มีโอกาสได้ทำง่ายๆเพราะว่า ผมยังไม่เชี่ยวชาญมากเท่าไหร่ผมเลยยังไม่ไม่ทำอะไร ปึ๊บเออหน้าทิ่มเลยน้อง เออเออ เออ เออ นี่ นี่ ปึ๊บอืมอืม โอ้ยโอ้ย เนี่ยมาทำลายเมืองเลือดมันจะเพิ่ม ปึ๊บอืมหน้าทิ่มหน้าทิ่ม นี่ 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 ร่างเป็นกิตเตอร์ที่ก็ไม่ใช่กิตเตอร์กิตเตอร์ร่างสีทอง เฮ้ยชิบหายแล้วอืมอืมหน้าทิ่มไปน้อง ตายซะ เฮ้ยยา ฮึบ มาแล้ว stage ที่สาม ถึง stage ที่ หกเจ็ดนี่แหละมั้งเราจะไปจบคลิปแล้ว เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น ในเรื่องมาเล่นต่อ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นฮะ ไอ้หน้าหนี อ่ะมามามา ตืดดืนชอกาโกโรโรวาซาเซบาดูพิละเพลงพิธีเฮ้ยตัวนี้ต้องต้องระวังต้องระวังไม่ให้มันเข้าไปใกล้ ระเบิดเวลาฮ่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 าเริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา ใช่ละ คนละระเบิดละ นี่ เออมาเลยมาเลยขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ร่างนี้ ร่างนี้มา ความเร็วมา ครับผมครับ นี่นี่ นะ นี่ นี่ ขออภัยเสียงยายผมเรียกผมด้วยนะผมชื่อโอมนะฮะ โอมโอมเพียงไม่ใช่ละ เออมา มา ฮึบเออเออ นะ ว่าเก่งนักไม่ใช่เหรอ นะ อืมอืมมาเลย นี่มันจะเป็นลำแสงที่มันแบบโคตรกระจ้อยร่อยแต่แม่งแรงมากเลย ฮึบ เดี๋ยวเราจะไปด้วยความเร็วสูงเลยกัน ปึ๊บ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  เฮ้ยไอตัวนี้อันตรายตัวนี้มันสู้เดี่ยวๆไม่ได้ คือต้อง ร่างแรกเราต้องใช้ร่างนี้ก่อน ว่าสู้ธรรมดาไม่ได้หรอก ล้มอืม นี่จับทุ่มให้ กดจับยังไงวะ ลองศึกษาดู โอ้ยโดนแทง โอ้ โดนอีกแล้วอืมเออเออ เออ ขึ้นมา อืม อืม ซ้ำก็ให้ ตอนนี้ยังไม่สามารถชนะได้นะ เพราะเราต้องใช้ปืนพิเศษของเอ่อหน่วย เพื่อในการเอาชนะมันฮะ เย้เรียบร้อย แต่ยังไม่ใช่ครับ เพราะว่ามันยังไม่แพ้ มันยังมีอีกร่างหนึ่ง <coughs> อืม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  รอบนี้ไม่ใช่หุ่นยนต์แล้วเว้ย เฮ้ย เออลืมไปว่าต้องหลบท่านี้มัน เฮ้ย โดดถีบหน้าก็ให้สองเท้า ร่างนี้ใส่สีแดงนะ สู้ มันสู้ไม่ได้ แรงมากร่างนี้ อืม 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 ร่าง power type ไม่ชื่อ power type นะ speed type power type นะ speed type แล้วก็สมดุลไทย <laughs> ตั้งที่อะไรไม่รู้ สมดุลไทยแม่งเลยแล้วกัน power type ร่างนี้ฮะ ร่างสีฟ้าจะเป็น speed type เออไทยไทยไม่ใช่ไพ่ แต่ร่างสีน้ำเงินแดงจะเป็นร่าง เออสมดุลไพ่ยังไง อันอื่นเรียกภาษาอังกฤษเลย แต่ไอ้นี่แม่งเรียกภาษาไทยอยู่ มา อันนี้ก็เขาก็จะคิดวิเคราะห์เออใช้กระสุนพิเศษนะฮะในการกำจัด เอ่อหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับผม จิ้ว ก็เป็นหุ่นยนต์ชนิดพิเศษ เอ้ยพูดผิดกระสุนชนิดพิเศษเอาไว้ทำลาย แล้วก็อุลตร้าแมนทีก้าก็จบลงแล้วก็โฆษณาขึ้นหาพ่อ ขอปิดเน็ตแป๊บหนึ่งนะครับโอ้ไม่ดีกว่า มา เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยฮึบ ฮึบ เฮ้ยภารกิจนี้จำไม่ผิด มันไม่ได้ให้ทำลายนะมันให้มันมันให้ทำลายมันไม่ได้ให้ต่อสู้ อืออือ เออล้มไฟหนู เออเออ โอ้ย แรงจัดอืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมระเบิดไปน้อง ภารกิจนี้เร็วมากจบเร็วมาก easy easy เออแล้วก็ปีศาจก็จะแพ้ไปแบบง่ายๆเพราะมันไม่ใช่ปีศาจเกิดมาจากเซลล์สิ่งมีชีวิตมันเป็นปีศาจที่เกิดมาจากการสร้างนะ มาต่อไปก็เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วน่าจะได้เล่น มาเดี๋ยวต่อ part สองนะ ชอบช้าจังวะ ฮะ ช้าจังวะ เออปืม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  ปืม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 คลิปล่าสุดที่ผมลงก็คือ อุลตร้าแมนเวทอูด นะก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ แต่ว่าคงไม่มีใครดูหรอกว่ามันเป็นเกมเก่าละ เดี๋ยวข้างหน้าจะหาเกมอะไรที่มัน เก่าอยู่นะแต่ว่าภาพสวย จะหามาเล่น หลังจากสีน้ำเงินมา ตื้อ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  ร่างสีเงินมันต่อยไม่เข้ามันต้องร่าง power ไท ร่างสปีดไทมันสู้ไม่ได้สมดุลไทเหมือนกัน เก็บสองเลยฮะ ไรเดอร์ เออเหยียบซ้ำก็ให้ไงเจ็บไหมล่ะ อ๊บอ๊บ อืมเอาร่างสีเงินปิดชัก ไปเดี๋ยว โอ้โอ้ เออ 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 เออเออ เออ เจ็บทั้งคู่อะบอกเลยฮึบ เราคงจะมีหน้ามีตา ขอจบคลิปเพียงนี้นะเดี๋ยว part สองเจอใหม่